อ่าเซตหัดสักนะคะ ก่อนหน้านี้เรามีเซตใหญ่พิเศษไปแล้ว แล้วเราก็มีเซตใหญ่ไปแล้ว อันนี้คือเซตกลางนะคะ สิ่งที่เราจะได้ในเซตกลางก็คือประมาณนี้นะ อย่างแรกจุกฝานะคะ เป็นหนึ่งซองนะ จะมีสามไซส์ มีไซส์เล็ก ไซส์กลาง ไซส์ใหญ่ น้ำยาลอกลาย วัสลีนสอง กระดาษลอกลายสอง เครื่องสักนะคะ อันนี้เป็นกล่องของเครื่องสักนะ เป็นเครื่องสักตัวนี้นะคะ เครื่องสักไร้สาย กล่องมันก็จะประมาณนี้หนึ่งกล่อง มันก็จะแยกกันนะ อันนี้ก็คือตัวแบตนะคะ กล่องใส่แบตนะ เพราะว่ามันแยกกันได้ไง แล้วก็อันนี้เป็นกล่องใส่เครื่องสักนะคะ เห็นไหมพอเปิดมาก็จะประมาณนี้ ตัวเครื่องสักจะมีลักษณะพิเศษก็คือว่ามันจะสามารถถอดแบตแยกออกจากกันได้ แล้วก็ตัวเครื่องสักตัวนี้มันจะสามารถใช้กับตัว power ได้ power ปรับไฟเสียบสายอะนะคะ ใส่ได้ ใช้ทั้งแบบมีสายแล้วก็ไร้สาย แล้วก็ถุงมือเข็มนะคะ จะเป็นเข็มแบบคละกันทั้งเดินเส้นลงเงานะสองแบบนะคะในหนึ่งกล่อง แล้วก็จะมีสีสามสีนะคะ สีก็คือจะไม่ได้ได้สีแบบนี้นะ สีก็จะได้เป็นสีแบบแล้วแต่รอบนะคะ ว่าเออมันมีรอบไหนสีอะไร อย่างเช่นแบบปกติแล้วเราก็จะได้สีหลักๆแหละแบบสีแดงสีเหลืองเอ่อสีเขียว สีน้ำเงินอะไรประมาณนี้ก็คือจะเป็นสีแบบคละไปนั่นแหละสามสีนะคะสามขวด แล้วก็จะเป็นหมึกดำหนึ่งตัวนะ ตัวหมึกดำนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้เป็นของไดนามิกนะ แล้วก็หนังเทียมสองนะคะ อันนี้ก็คือตัวเครื่องสักนะคะ วิธีการใช้ก็คือกดปุ่มเดียวค้างไว้ แล้วมันก็จะใช้งานได้เลย ตัวมันก็จะประมาณนี้ body มัน อ่ะเซตกลางก็ประมาณนี้นะ ราคาเต็มอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย นะคะ แต่ถ้าใครแคปโพสต์นี้ แล้วก็ทักแชทมาบอกกับน้องแอดมินว่าสนใจเซตกลางนะ ก็จะได้ราคา สี่พันสามร้อย บาท รวมส่งนะคะ